สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดี FC ครับ โอ้ มื้อนี้ขายรถเบิดมื้อคือเก่าครับผม ขนาดมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อนี้วันที่ 29 ครับผม วันสุดท้ายนะครับ นี่พนักงานกำลังลังเข้าห้องประชุมแล้วนะครับ มื้อสุดท้ายครับพี่น้องครับ นะ มาขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่ๆน้องๆ อีพ่ออีแม่นะครับผม ลุงป้าน้าอานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนนะครับผม มาจับมาจองรถซื้อขายรถกับเซลล์แมนนะครับเด้อ ปีนี้ปิดยอดไป 189 คันนะครับ 189 คันนะครับผม ปิดยอดไปท็อปสุดของทุกปีนะครับ ผมก็ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกๆ หลักเกือบ 100 บ่ฮอด 100 ก็ 100 กว่านะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 200 นะครับ 189 คัน ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ติดตามแล้วก็เข้ามาอุดหนุนมาซื้อกับเซลล์แมน มาจองรถกับเซลล์แมนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมก็กลับมาแล้วนะครับ หลังปีใหม่ก็กลับมาขายอีก แต่ว่าก็จะหยุด เริ่มหยุด 30 นี่นะครับผม 30 ไป เดี๋ยววันที่ 4 ที่ 5 ก็กลับมาแล้วนะครับผม มาขายคือเก่า ลงขายคือเก่านะครับ ผู้ใดอยากได้รถใหม่หรือมือสองก็จั่งสอบถามกันเข้ามาครับ 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับ วันนี้วันที่ 29 ครับผม มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับ เนี่ยพนักงานกำลังจะเข้าห้องประชุมแล้วนะครับผม แล้วก็สิปิด แล้วก็ปิด 30 เปิดอีกเทื่อหนึ่งวันที่ 5 นะครับ แต่ว่าวันที่ 4 3 4 อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเบิ่งแล้วล่ะนะครับผม ก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ถ้าผมอยู่ผมก็สิมาขายคือเก่านะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ผู้ใดสะดวกมื้อใดเนาะ สอบถามได้เลยนะครับ เข้ามาเบิ่งได้ มือสองก็กำลังขนเข้ามานะครับเด้อ มือสองกำลังนำเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ประมูลแล้ว ราคาได้แล้ว เหลือแค่เอารถเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย สอบถามได้ สะดวกมื้อนั้นมื้อนี้ วันที่ 3 ที่ 4 ได้บ่นะครับ นัดได้ นัดได้ครับ หยุดแต่ว่าก็นัดได้ เข้ามาเบิ่งมาลองได้ เดี๋ยวผมพาลองพาจองได้นะครับ โปรโมชั่นดีคือเก่านะครับผม เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ